ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องอ่ะก็ไสหัวออกไปซะ
ขอเวลาพวกเราอีกหน่อยนะครับ
ขอเวลางั้นเหรอ วันๆเนี่ยเล่นแต่ดนตรีหาเงินก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นดีกว่ามั้ง อยากเป็นนักร้องเหรอ
นี่พี่อย่าดูถูกความฝันคนอื่นแบบนี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรก๊อฟ ไปเถอะ
ความฝันกับความจริงอ่ะมันไปด้วยกันไม่ได้หรอกเว้ย จำไว้
อืม ที่เรียกพวกคุณมาในวันนี้เพราะจะแจ้งให้ทราบว่าทางค่ายเพลงของเราจะเซ็นสัญญากับพวกคุณแค่คนเดียว
อ่ะอ่ะ งั้น เซ็นกับเพื่อนผมเลยครับเพราะว่าทำนองและเนื้อร้องทั้งหมดเนี่ยเพื่อนผมเป็นคนแต่งเองทั้งหมดเลย
ไม่ไม่ครับเซ็นกับก๊อฟดีกว่าครับเพราะว่าก๊อฟต้องเอาเงินไปรักษาแม่ที่กำลังป่วย
นี่ไม่เป็นไรมึงเชื่อกูดิเอาเลยนะ
ไม่ก๊อฟ
มึงนั่นแหละ
เอาล่ะเอาล่ะ เลิกเถียงกันได้แล้ว ทางค่ายมีศิลปินคนใหม่ที่เซ็นสัญญาด้วยแล้ว นี่คือน้องอาลี่ ศิลปินฝึกหัดที่เพิ่งกลับมาจากเกาหลีและเขากำลังจะเดบิวต์กับค่ายเราอีกด้วยแถมเขายังเป็นลูกของหุ้นส่วนใหญ่ของค่ายเราอีก
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ
งั้นคุณสองคนกลับไปก่อนนะครับไว้ทางเราจะแจ้งไปอีกที
เอาไงต่อดีวะเพื่อน
กูว่า กูคงต้องกลับไปช่วยงานที่บ้านแล้วล่ะ พอดีพ่อแม่กูเนี่ยอยากให้กูกลับไปช่วยขายของ นี่ก็คงเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้แม่กูป่วยอยู่ด้วย จะได้กลับไปดูแลแม่ แล้วมึงไงจะเอาไงต่อ
อืม กูตัดสินใจแล้วว่ะ กูว่ากูจะได้ล่าความฝันของกูต่ออ่ะ
กูเชื่อใจมึงนะเว้ยว่ามึงเนี่ยทำได้แต่ถ้าอนาคตอยากให้กูช่วยอะไรเนี่ยบอกได้เสมอเลยนะ
ขอบใจมากเพื่อน
เออ ไป
เดี๋ยว แกเดินคอตกมาแบบนี้ แสดงว่าไม่มีค่ายเพลงไหนรับแกละสิ
เปล่าครับแม่ผมกำลังรอให้เขาแจ้งผลอยู่
รอแจ้งผล เขาไม่รับแกมากกว่าหัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้างหยุดไอ้ความฝันบ้าๆบอๆของแกได้แล้วแกดูลูกคนอื่นเขาสิเขาได้ดิบได้ดีมีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ แกล่ะงานแกไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยอะ พรุ่งนี้แกไปหางานประจำทำเลยนะอย่าให้ฉันหมดความอดทน
ไม่ครับแม่ผมจะทำตามความฝันของผม
ก็ได้ ถ้างั้นแกก็ออกมาจากที่นี่เลยและอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
โหล
เย็นนี้ว่างไหม พอดีนักร้องที่ร้านลากะทันหันน่ะ ถ้าว่างมาเล่นที่ร้านให้หน่อยดิ
ว่างว่างว่างเจอกัน
ที่แกจะไปไหน
ไปร้องเพลงครับแม่
แกอยากออกจากบ้านนี้ไปจริงๆใช่ไหม ได้ แล้วแกอย่ากลับมาที่บ้านนี้อีกนะ แกจะออกไปไหนแกก็ไปเลย
เฮ้ยเพื่อน เป็นไร ใจเย็นๆ ฉันรู้ว่าแกทำได้อยู่แล้ว นี่เป็นก้าวแรกเลยนะเว้ยที่แกจะได้ทำตามฝันของตัวเองอะแกทำได้ สู้ๆ
ขอบใจมากเพื่อนไป อะไรนะ กับสิ่งที่เธอหลอกที่เธอบอกว่าจะออกมาว่าเธอ move on ได้จากเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เอาจริงๆฉันก็เริ่มไม่แน่ใจ เพราะบางทีที่เวลาเธออยู่กับฉันใจ
ว่าไงฮะ ดูนั่นดิ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันคนที่มาส่ง demo ที่ค่ายเพลงที่บริษัทเราไม่ใช่หรอ
ก็รู้ดีว่าเธออยู่ สูงตั้งกี่กี่
นี่ถ้าร้องได้แค่เนี้ย ลงมาเหอะ มันเสียเวลาคนฟังเขา แล้วดูสารรูปดิ เหมือนศิลปินตรงไหนเนี่ยฮะ โอ้ยฉันว่านายเอาเวลาเนี้ยกลับไปทำไร่ไถนาเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ เพราะว่าการจะเป็นศิลปินได้เนี่ย มันต้องเพียบพร้อมทุกอย่าง อ๋อแต่ถ้านึกภาพไม่ออกก็ ดูอย่างฉันเป็นตัวอย่างก็ได้นะ คนอย่างนายเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้ฉัน
คุณพูดอะไรนะ ผมไม่ได้ยินเลยอะ
เฮ้ย นี่แสดงว่าถ้าฉันพูดความจริงไปนี่ รับไม่ได้ว่างั้น เฮ้ย ฉันจะบอกให้เอาบุญก็ได้นะ ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่เกิดมาบนโลกใบนี้เราจะได้เป็นศิลปินง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้น หัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้าง กระจอก ไปกันเถอะค่ะคุณเทน เสียเวลา
ร้องเพลงเพราะมากครับ ผมชอบเพลงนี้มาก
ขอบคุณมากเลยครับ
คุณมีเพลงที่คุณแต่งเองอีกไหมครับ
เอ่อมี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 ครับมีครับ
พอดีผมเป็นเจ้าของค่ายเพลงยับนะครับ ผมสนใจเซ็นสัญญาคุณ คุณอยากมาเป็นศิลปินในค่ายผมไหมครับ
โห จริงเหรอครับ
จริงสิครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณมาเซ็นสัญญาที่บริษัทผมได้เลย
โอ้โห ขอขอขอบคุณมากครับพี่
คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ คุณควรขอบคุณตัวเองมากกว่า ที่อดทนจนประสบความสำเร็จอะ และคนที่คุณควรขอบคุณมากๆเนี่ย คือคนพวกนั้น
แม่
ฉาย หนูมีร้านอาหารใช่ไหมลูก ให้ลูกแม่ไปร้องเพลงสักคืนได้ไหม
ได้ครับคุณน้า
ขอบใจมากเลยนะ น้าเชื่อว่าลูกชายของน้าเนี่ยจะต้องทำได้ดีที่สุดแน่นอนจ้ะ สู้ๆนะลูก
ขอโทษนะครับแม่
ไม่ต้องขอโทษแม่หรอกลูก แม่ไม่ได้ช่วยอะไรลูกเลย
ขอบคุณที่ยังเชื่อในตัวผมครับ
สำเร็จแล้วนะลูกนะ สู้ๆ
ครับ